มาไม่ได้โกรธแกสองคนหรอกนะ มาไม่ได้โกรธแกสองคนหรอกนะ
สวัสดีครับបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ការរៀនភាសាថៃបាទថ្ងៃនេះយើងនឹងបានរៀនអំពីប្រយោគផ្សេងៗចេញពីរឿងភាគថៃឈ្មោះថាទ្រនំកម្មបាទដែលជាភាសាថៃគេនិយាយថាក្រុងកម្មបាទចង់ដឹងថាមានជាលក្ខណៈប្រយោគអ្វីខ្លះតោះយើងទៅតាមដានទាំងអស់គ្នាបាទ
มาไม่ได้โกรธแกสองคนหรอกนะ มาไม่ได้โกรธแกสองคนหรอกนะ มาไม่ได้โกรธแกสองคนหรอกนะ
ม้าไม่ได้โกรธแกสองคนหรอกนะ ม้าไม่ได้โกรธแกสองคนหรอกนะបាទម៉ាក់មិនបានខឹងឯងពីរនាក់នោះទេម៉ាក់មិនបានខឹងឯងពីរនាក់នោះទេបាទโกรธโกรธបាទโกรธប្រែថាខឹងបាទខឹងต่อไปครับ
ออกจะดีใจด้วยซ้ำไป ออกจะดีใจด้วยซ้ำไป ออกจะดีใจด้วยซ้ำไป
ออกจะดีใจด้วยซ้ำไป ออกจะดีใจด้วยซ้ำไปបាទបែរជាសប្បាយចិត្តទៅវិញទេបែរជាសប្បាយចិត្តទៅវិញទេបាទดีใจดีใจប្រែថាសប្បាយចិត្តសប្បាយចិត្ត
ที่สุดท้ายแล้ว แกก็ได้เลือกคู่ชีวิตได้ด้วยตัวของแกเอง ที่สุดท้ายแล้ว แกก็ได้เลือกคู่ชีวิตได้ด้วยตัวของแกเอง ที่สุดท้ายแล้ว แกก็ได้เลือกคู่ชีวิตได้ด้วยตัวของแกเอง
ที่สุดท้ายแล้ว แกก็ได้เลือกคู่ชีวิตได้ด้วยตัวของแกเอง ที่สุดท้ายแล้ว แกก็ได้เลือกคู่ชีวิตได้ด้วยตัวของแกเองចុងក្រោយឬទីបំផុតឯងក៏បានជ្រើសរើសគូជីវិតបានដោយខ្លួនឯងបាទเลือกបាទเลือกប្រែថាជ្រើសរើសជ្រើសរើសបាទ
แกสองคนต้องอยู่กันไปอีกนานนะ แกสองคนต้องอยู่กันไปอีกนานนะ แกสองคนต้องอยู่กันไปอีกนานนะ
แกสองคนต้องอยู่กันไปอีกนานนะ แกสองคนต้องอยู่กันไปอีกนานนะ ឯងទាំងពីរនាក់ត្រូវនៅជាមួយគ្នាឲ្យបានយូរទៀតណា ឯងទាំងពីរនាក់ត្រូវនៅជាមួយគ្នាឲ្យបានយូរទៀតណាបាទ
ดูแลกันและกันให้ดีๆ ดูแลกันและกันให้ดีๆ ดูแลกันและกันให้ดีๆ
ดูแลกันและกันให้ดีๆ ดูแลกันและกันให้ดีๆបាទមើលថែគ្នាទៅវិញទៅមកឲ្យបានល្អមើលថែគ្នាទៅវិញទៅមកឲ្យបានល្អបាទดูแลกันและกันดูแลกันและกันមានន័យថាមើលថែគ្នាទៅវិញទៅមកបាទ
รักษาน้ำใจกันให้เหมือนกับวันแรกที่เรารักกัน รักษาน้ำใจกันให้เหมือนกับวันแรกที่เรารักกัน รักษาน้ำใจกันให้เหมือนกับวันแรกที่เรารักกัน
รักษาน้ำใจกันให้เหมือนกับวันแรกที่เรารักกัน รักษาน้ำใจกันให้เหมือนกับวันแรกที่เรารักกัน រក្សាទឹកចិត្តគ្នាឲ្យដូចជាមួយនឹងថ្ងៃដំបូងដែលយើងស្រឡាញ់គ្នារក្សាទឹកចិត្តគ្នាឲ្យដូចជាមួយនឹងថ្ងៃដំបូងដែលយើងស្រឡាញ់គ្នាបាទน้ำใจน้ำใจបាទប្រែថាទឹកចិត្តទឹកចិត្តបាទวันแรกวันแรกប្រែថាថ្ងៃដំបូងថ្ងៃដំបូងបាទ
ผิดพลาดอะไรยังไงก็สั่งสอนกันได้นะ ผิดพลาดอะไรยังไงก็สั่งสอนกันได้นะ ผิดพลาดอะไรยังไงก็สั่งสอนกันได้นะ
ผิดพลาดอะไรยังไงก็สั่งสอนกันได้นะ ผิดพลาดอะไรยังไงก็สั่งสอนกันได้นะ
<laughs>
បាទ ខុសឆ្គងយ៉ាងម៉េចក៏ទូន្មានប្រៀនប្រដៅគ្នាបានខុសឆ្គងយ៉ាងម៉េចក៏ទូន្មានប្រៀនប្រដៅគ្នាបានបាទผิดพลาดผิดพลาดខុសឆ្គងបាទខុសឆ្គងสั่งสอนสั่งสอนប្រែថាទូន្មានប្រៀនប្រដៅទូន្មានប្រៀនប្រដៅបាទ
มารู้ดีว่า แกสองคนจะไม่มีวันหลงเดินทางผิดแน่ๆมารู้ดีว่า แกสองคน จะไม่มีวันหลงเดินทางผิดแน่ๆมารู้ดีว่า แกสองคน จะไม่มีวันหลงเดินทางผิดแน่ๆ
ม้ารู้ดีว่าแกสองคนจะไม่มีวันหลงเดินทางผิดแน่ๆม้ารู้ดีว่าแกสองคนจะไม่มีวันหลงเดินทางผิดแน่ๆម៉ាក់ដឹងថាឯងពីរនាក់នឹងគ្មានថ្ងៃវង្វេងដើរផ្លូវខុសនោះទេម៉ាក់ដឹងច្បាស់ថាឯងពីរនាក់នឹងគ្មានថ្ងៃវង្វេងដើរខុសផ្លូវនោះទេបាទรู้ดีรู้ดีបាទรู้ดีប្រែថាដឹងច្បាស់ដឹងច្បាស់หลงหลงបាទប្រែថាវង្វេងវង្វេងបាទ
แต่จะต้องสั่งสอนและทำให้บ้านแบ้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น แต่จะต้องสั่งสอนและทำให้บ้านแบ้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น แต่จะต้องสั่งสอนและทำให้บ้านแบ้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น
เธอจะต้องสั่งสอนและทำให้บ้านแบ้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นเธอจะต้องสั่งสอนและทำให้บ้านแบ้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นបាទឯងត្រូវទូន្មានប្រៀនប្រដៅនិងធ្វើឲ្យផ្ទះបែមានត្រកូលបែបាទរីកចម្រើនរុងរឿងកាន់តែខ្លាំងឯងត្រូវទូន្មានប្រៀនប្រដៅនិងធ្វើឲ្យត្រកូលបែឬផ្ទះបែនេះបាទរីកចម្រើនរុងរឿងកាន់តែខ្លាំងបាទ។